สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ คลิปที่หลายๆ คนรอคอยครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการจับจองของตัว Twitter R10 Limited Edition แล้วก็คันเนี่ยที่ผมทำเป็นตัวอย่างคันแรกนะครับผม ผมทำอะไรไปบ้าง แต่งอะไรไปบ้าง ใช้เงินเท่าไหร่บ้าง คลิปนี้จะบอกแบบไม่กักเลยนะครับผมคอยติดตามชมครับ ครับผมตอนแรกเลยก็อยากจะขอ Happy Birthday กับ Twitter Bike นะครับ ตอนนี้ครบรอบฉลอง แปด ปีเต็มในประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว เรื่องความสำเร็จไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเป็นจักรยานที่ขายดีมากๆ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับผมแค่ร้านผมเฉยๆก็ขายเยอะมากแล้วไม่พอขายแล้วไม่ต้องรวมถึงร้านอื่นทั่วประเทศนะครับผมเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่กลายเป็นยอดฮิตไปเลย เป็นของดีในราคาประหยัดทุกคนเอื้อมถึงได้ แต่ว่าดีไซน์หลักแสนเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมชอบกับ Twitter นะครับผมแล้วก็อยากบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ต่างๆเลยคลิปที่ผมทำให้ Twitter ต่างๆนะครับผมไม่เคยมีสปอนเซอร์เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชื่นชอบกับบริษัทนี้มากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพนักงานกับเจ้าของอะไรต่างๆเนี่ยคุยกันง่ายมากเลย ถ้าคุณ เดียวกับร้านผมเนี่ยเคยซื้อของจากร้านผมมาคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนที่เคลมง่ายที่สุด เพราะว่าหนึ่งนะครับผมผมมีรถหลายคัน ผมก็จะถอดคันใหม่เนี่ยเอาไปให้คุณก่อน แล้วมันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเคลมกับบริษัทใหญ่ใช่ไหมครับผมแล้วบริษัทใหญ่เนี่ยของ Twitter Bike Thailand เนี่ยเป็นบริษัทค่อนข้างเคลมง่ายคุยกันง่ายนะครับผมง่ายที่สุดทั้งที่ผมเคยเดียวมาเลยแหละอ่ะพูดตรงๆนะครับผมผมก็เลยชื่นชอบในการขายแบรนด์นี้เพราะว่าขายแบรนด์นี้แล้วสบายใจ แล้วก็เขาเป็นคนที่นิสัยดีเจ้าของเป็นคนใจดีมากนะครับผมโอเคเรามาพูดถึงการฉลอง แปด ปีเต็มของ Twitter Bike ในประเทศไทยนะครับเขาเลยออกแคมเปญมอบของขวัญพิเศษให้กับแฟนๆ Twitter Bike นะครับผมไม่ว่าคุณจะใช้ Twitter Bike มาตั้งนานแล้วอยากจะอัปเกรด หรือว่าอยากจะเริ่มซื้อรถใหม่เข้ามาจอยกับ Twitter Bike นะครับผมทำให้คุณเป็นเจ้าของง่ายๆกับเฟรมสวยๆ Aero รุ่น r10 ตัวนี้ในราคาเพียง หมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม เฟรมตัวเนี้ยอยากขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเฟรม r10 เนี่ยเป็นเฟรมที่ผมค่อนข้างทำรีวิวเยอะนะครับผมเอาออกไปปั่นอะไรต่างๆ มาเรียบร้อยแล้วรีวิวแค่ตัวรถเฉยๆก็ทำมาหมดแล้วนะครับผมส่วนตัวแล้วชื่นชอบมากกับสเปคของตัว r10 ของเฟรมองศา Geometry ของ Twitter r10 ตัวนี้นะครับผมหนึ่งคือมัน stiff มากมันแข็งแรงมากนะครับผมเป็นเฟรม Aero ที่แท้จริงองศาดีสัดส่วนนี้พอดีมากนะครับผมแล้วก็ปั่นได้ stiff stiff ก็คือความแข็งนะครับผมน้ำหนักที่เรากดไปที่ของตัว pedal นะครับผมมันส่งผลต่อให้ล้อเราเนี่ยเริ่มหมุนได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับตัวเฟรม r10 ตัวนี้แล้วก็มีความนิ่มนวล สูง มันมันทำได้ยังไงเนาะอันนี้ครับคือสาเหตุว่าทำไมรถจักรยานถึงถูกถึงแพงนะก็คือทำยังไงให้รถ stiff แต่ว่ามันมีความนิ่มนวลอยู่ในตัวนะครับไอเนี้ยคือตัวอย่างว่าเป็นเฟรมที่ดีในราคาประหยัดมากเลย ก็ หมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับผมซื้อเป็นของขวัญหรือว่าเก็บไว้ก่อนทำโปรเจกต์เนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ เพราะว่าพูดกันตรงๆนะครับผมเฟรมลักษณะทันสมัยแบบเนี้ยที่เป็นดิสเบรกแล้วก็แฮนด์ซ่อนสายแบบเนี้ยในตลาดนะครับผมราคาหมื่นกว่าบาทไม่มี สองหมื่น สามหมื่น ไม่มีนะครับผม หกหมื่น เจ็ดหมื่น ยังไม่แน่ใจเลยว่าคุณจะได้ซ่อนสายหรือเปล่านะครับผมแต่ที่แน่ๆคือแบรนด์ระดับยุโรปแบรนด์ระดับ high-end ต่างๆเนี่ยขาย frameset ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับอย่างน้อยคุณต้องมี หนึ่งแสน บาท แต่ว่ามีแต่ Twitter เนี่ยแหละที่เอามาให้ในราคานี้นะครับผมซึ่งมันสวยมากๆนะครับผม clean นะครับปั่นดีราคาไม่แพงมากนะครับมีแค่ แปดสิบแปด เฟรมเท่านั้นรอบนี้มีแค่ครั้งเดียวนะครับผม แปดสิบแปด เฟรมเท่านั้น แล้วก็จะมีโลโก้พิเศษอยู่ตรงนี้นะครับผมเขียนว่า แปด ที เอช ตรงนี้แล้วก็ แปดแปด นะครับแล้วก็จะมีรหัสซีรีส์ของเราว่าเฟรมนั้นๆน่ะจะได้ซีรีส์อะไรนะครับผมทุกคนจะไม่เหมือนกันของใครของมันนะครับผมจำง่ายมากเลยตัว Limited Edition ตัวนี้ ก็รีบจับจองกันได้นะครับผมไม่ต้องเป็นที่ผมที่เดียวก็ได้คลิปนี้ตั้งใจทำเป็นของขวัญให้กับ Twitter นะครับผมถ้าใครสนใจ frameset รุ่นนี้สามารถไปหา dealer ใกล้บ้านคุณสามารถจับจองได้เลยนะครับผมช่างที่คุณชื่นชอบช่างที่คุณไว้ใจ คุณก็ไปแถวใกล้บ้านคุณแล้วก็ไปสั่ง frameset จากเขาได้ตัวแทน Twitter นะครับผมแล้วก็ให้เขาประกอบให้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าที่ร้านก็ประกอบกันแทบไม่ทันอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็เป็นของขวัญให้กับ Twitter สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมรีบจองก่อนของจะหมดโอเคเข้ามาสู่ topic นะครับผมว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างใช้อะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับผมผมจะไม่พูดยอดรวมนะให้คุณไปรวมกันเองนะครับผมผมจะบอกว่าทุกชิ้นผมใช้อะไรบ้างแล้วก็เหตุผลคืออะไรนะครับผมเริ่มต้นกันเลยเริ่มต้นกับที่ยางนะครับผมยางผมจะเลือกใช้ตัว Schwalbe Pro วันตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า สาเหตุที่ใช้ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า ก็คือมันเป็นยางที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้ที่ผมว่านะครับผมไม่หนืดเกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปเกาะถนนนิ่มนวลนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ Schwalbe จะเป็นยางที่คล้ายๆแบบว่า เป็นของดีอ่ะแต่ว่าราคาจะไม่เวอร์ขนาดนั้นนะครับผมราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อเส้นนะ ถ้าเป็น ยางลักษณะเดียวกันที่ rolling เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับผมลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นแบรนด์อื่นแบรนด์แพงๆเนี่ยคุณต้องมี สองพัน บวกลบนะครับผมถึงจะได้คุณภาพประมาณนี้ตัวนี้ถือว่าราคาต่ำที่สุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าได้คุณภาพมาดีนะครับผมค่อนข้างแยกชัดเจนระหว่างยางดีกับยางแพงนะตัวนี้ถือว่าเป็นยางดีแต่ว่าราคาไม่แพงนะครับผม Schwalbe One ตัวนี้จะเป็นขอบสองสีนะครับผมชื่อว่าตัว Schwalbe One Pro ต่อมาคือด้านยางในครับด้านยางในตัวนี้ผมเลือกใช้ของ V-Tyco นะครับผมจะเป็นของตัวท็อปที่จะมีน้ำหนักเพียง แปดสิบสี่ กรัมต่อเส้นเท่านั้นจะเป็นยางที่บางแล้วก็ราคาไม่แพงมากราคาเพียง หนึ่งร้อย หกสิบห้า บาทต่อหนึ่งเส้นนะครับผมได้ยางที่เบามากแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผม V-Tyco กล่องดำฟ้านะตัวนี้ ของดีครับ ต่อมาคือชุดล้อครับชุดล้อตัวนี้ต้องสารภาพกับท่านผู้ชมก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อเข้ามาขายนะครับผมมันก็เลยมาอยู่ที่ร้านแล้วก็ยังไม่ได้ขายเพราะว่าไม่มีใครเคยทำรีวิวไม่มีใครเคยรู้เลยว่าล้อ เอส ไฟว์ เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้คือล้อ เอส ไฟว์ ตัวท็อปที่สุดจากค่ายนะครับผมมันจะมีชื่อว่า เอส ไฟว์ Martin จะมี ยู ซี ไอ ด้วย ถ้าคุณดูคลิปผมเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าตัว เอส ไฟว์ เนี่ยที่ขายกันนะส่วนมากก็จะขายเริ่มต้นราคาที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมล้ออลูมิเนียมของเขาก็มีราคาแค่ สามพัน กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คาร์บอนก็เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย ไปที่หมื่นหมื่นกว่าบาทได้เซรามิก หมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วจู่ๆ เอส ไฟว์ ก็บอกว่ามี product ใหม่มาสุดยอดครับพี่แต่ว่าผมไม่ได้ดูราคานะตอนแรกผมก็โอเคเอามาปุ๊บพอราคาแจ้งบิลออกมาแล้วปุ๊บราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ครับผมตกใจเลยนะแล้วก็ น่าจะขายยากล้อนี่นะครับผมน่าจะขายยากผมก็เลยโอ้ผมก็ไม่ได้ขายอยู่แล้วก็เลยเอามาใส่ในรถคันนี้แต่ว่าพอมาใส่แล้วปุ๊บแล้วผมตกใจอ่ะเฮ้ยอันนี้มันล้อคุณภาพหลักแสนแต่ขายราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย สำหรับผมแล้วนะหลังจากถ้าคุณเรียนรู้ไปนะครับผมว่าล้อนี้คืออะไรคุณจะ ไม่เสียดายเลยที่ซื้อล้อราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ตัวนี้นะครับผมอ่ะตัวนี้ชื่อว่าตัว เอส ไฟว์ Martin จะเป็นล้อท็อปที่สุดจากค่าย ของ เอส ไฟว์ นะครับผมมันใช้ดุมจาก ดี ที Swiss ชื่อว่ารุ่น สองสี่ศูนย์ ตัวเนี้ยจะเป็นดุมค่อนข้างเป็นรุ่นใหม่นะครับผมถ้ารุ่นใหม่มันจะเขียนว่า อี เอ็กซ์ พี ก็คือจะเป็นระบบฮับที่เป็น ratchet system นะครับผมจะเป็นลักษณะการใช้เฟืองขับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพัฒนาสูงสุดจาก ดี ที Swiss เพราะว่าตัวเฟืองขับของเขาเนี่ยมันใช้แค่เฟืองเดียวแล้วก็สปริงอันเดียวข้อดีของมันก็คือมันจะทำให้ฐานของแบริ่งเนี่ยกว้างขึ้นนะครับทำให้การสึกหรอเนี่ย น้อยลงใช้งานได้ดีกว่านานกว่าแล้วก็ลื่นกว่าแล้วก็เฟืองขับเนี่ยให้ผล effective สูงมากในการปั่นแต่ละทีนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะตัวฟันของมันเนี่ยจะมีอยู่สามสิบหกฟัน มันจะขบกันแบบละเอียดเนียนกริบเลยนะครับผมแล้วทุกครั้งที่เราเริ่มปั่นมันจะไม่มี stroke นะครับมันจะไม่มีตักอะไรเลยมันเริ่มปั่นปุ๊บมันก็จะเริ่มปั่นเลยมันจะไม่มี stroke อะไรออกมาเลยนะครับผมการ engage ของมันดีมากการส่งกำลังของมันดีมาก ดุมเฉยๆนะครับผม ดี ที Swiss สองสี่ศูนย์ ตัวนี้จะขายอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทในไทยนะครับก็คือแค่ดุมเฉยๆเนี่ย ก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วดุมพูดง่ายๆครับ perfect high end นะครับไม่แพงเลยแค่ดุมก็ สองหมื่น บาทแล้วเทคโนโลยีตัวใหม่ของ ดี ที Swiss เป็น Tool Free นะครับพูดง่ายๆคือคุณสามารถใช้มือ maintenance ได้หมดเลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อยากจะถอดโม่ถอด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 ใช้มือทำได้เลยเป็นเทคโนโลยีสูงสุดของ ดี ที Swiss ตอนนี้นะครับแล้วผมไม่นั่งสังเกตดูผมไม่นั่งอ่านประวัติของตัว Hub สองสี่ศูนย์ มาเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในล้อ ดี ที Swiss ที่มีมูลค่าเกิน สามพัน ยู เอส ดี ขึ้นไปนะพูดง่ายๆครับถ้าคุณจะได้ใช้ล้อที่มีดุมตัวนี้คุณต้องมีเงินแสนคุณถึงจะได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็บอกแล้วครับผมว่าล้อตัวนี้ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ไม่แพงเลยนะครับสำหรับคนเล่นของคุณจะรู้ว่าของเนี่ยมันของดีจริงๆต่อมาคือซี่นะครับผมส่วนมากคุณก็จะใช้ซี่ของพิลล่าซี่ไต้หวันซี่อะไรต่างๆใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่ใช้ซี่ที่ดีที่สุดสแตนเลสที่ดีที่สุดในการทำซี่ก็คือจากซาพิมนะครับ ซาพิมขายซี่แยกเฉยๆ ไม่รวมค่าแรงนะค่าซี่เฉยๆนะครับผมตกประมาณเส้นละ ห้าสิบหกสิบ บาทแล้วต่อซี่นะครับผมแข็งแรง aero สูงสุด แล้วก็บางที่สุดนะครับก็คือซี่จากซาพิมแล้ว ต่อมาคือด้านขอบล้อเนี่ยด้านขอบล้อของ เอส ไฟว์ ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ใช้โรงงานเดิมๆทำเป็นใช้โรงงานระดับ high-end ทำนะครับผมคาร์บอนของมันก็ถือว่า ดีมากสูงสุดมาก ผ่านมาตรฐานของ ยู ซี ไอ ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับผมจ่ายตังค่า certificate การทดสอบอะไรเรียบร้อยแล้วทำให้ได้ล้อที่ดีที่สุดของ เอส ไฟว์ ตัวนี้ออกมานะครับผม สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทไม่แพงเลยสำหรับคนเล่นของนะครับตัวนี้แล้วก็เป็น tubeless ready ด้วย ที่สำคัญนะ น้ำหนักตกใจนะครับผมเพราะว่าล้อทั่วไปถ้าคุณซื้อได้ในราคาหมื่นหมื่นกว่าบาทสำหรับล้อดิสคุณต้องมี หนึ่งจุดแปด นะครับผม หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็เบาที่สุดก็เต็มที่ประมาณ หนึ่งจุดหกห้า อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าล้อตัวนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนนะ เพราะว่ามาชั่งรถแล้วออกมาว่าน้ำหนักมันเบามากก็เลยตกใจก็เลยไปหาว่ามันเบาจากอะไรวะที่สุดแล้วก็มาเบาที่ล้อนะครับผมน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสี่ห้า เท่านั้น ก็ โอ้โห มันคือล้อหลักแสนนะมันคือล้อระดับ หลักระดับแสนอะในราคา สามหมื่น กว่าบาท ถือว่าไม่แพงเลยแล้วก็คุ้มค่ามาก แล้วก็ดีมากๆ ลื่นมากๆ เรื่องเสียงนะครับผม Ratchet System มีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว คือคุณต้อง run in ก่อน ถ้าคุณยังไม่ run in เสียงจริงๆ จะยังไม่ออกมานะครับผม อันนี้คือเสียงยังไม่ได้ run in ก็คือเสียงมันเงียบมาก แต่ละเอียดนะครับผม Ratchet System มี เฟืองมีระบบที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ซึ่งทำให้การปั่นดีมากนะครับผมและเสียงเป็นเอกลักษณ์ ถ้าจาระบี run in อะไรไปสักพักหนึ่งแล้วเสียงมันจะออกมา สดชื่นมากนะครับผมสำหรับตัวล้อชุดนี้คุยกันยาวเลยล้อตัวนี้เอาไว้ผมทำรีวิวเต็มๆเกี่ยวกับล้อตัวนี้อีกสักอันดีกว่านะครับผมดีตกใจนะดีตกใจนะครับผม ต่อมาคือชุดขับเคลื่อนนะครับ ด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ผมเลือกใช้เป็น Shimano ตัวไฮดรอลิกที่จะมีรหัสชื่อว่า อาร์ เจ็ดศูนย์สองศูนย์ นะครับผมไม่ใช่เป็นแบบดึงสายแล้ว ตัวนี้จะมีปั๊มไฮดรอลิกอยู่ในมือนะครับผมและคาลิเปอร์ก็จะเป็นไฮดรอลิกจะมีเส้นเดียวกันแบบนี้ ใช้กับดิสเบรกซ่อนสายแบบนี้ถือว่า perfect ที่สุดนะครับผมรถคันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าผมตั้งใจประกอบเพื่อเป็น demo ลองทดลองปั่นที่ร้านนะครับผมลูกค้าใครอยากลองปั่นอยากสัมผัสตัวจริงมาได้เลย แต่ว่าจุดประสงค์หลักๆ มากกว่านั้นก็คือผมตั้งใจประกอบคันนี้ให้กับน้องที่ร้านนะครับผมที่อยากไปปั่นด้วยกัน ผมจะสร้างทีมเล็กๆขึ้นมาแล้วก็มาเริ่มปั่นด้วยกันนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ปั่นมานานละหลายปีแล้วนะครับผมตั้งแต่มีลูกเนี่ยแล้วก็ ผมมีรถของผมอยู่แล้ว ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะผมมีรถอยู่แล้ว แล้วก็น้องช่างคนหนึ่งก็ได้ backer ตัว Overpass ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันมีคนหนึ่งที่อยากจะไปด้วยแต่ยังไม่มีรถ ผมก็เลยตั้งใจประกอบคันนี้ให้เป็น demo แล้วก็เอาไปใช้งานจริงกับ น้องที่ร้านนะครับผมจะได้ไปปั่นมีความสุขด้วยกันเนาะทุกอย่างก็เลยจะออกแบบมาให้กับคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับผมหรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็คือผมกับเขาเนี่ยเท่าๆกันพอๆกันสามารถสลับรถกันได้นะครับผมตอนแรกที่ผมจะเลือกเนี่ยผมอยากจะเลือกตัว Ultegra มาลงใส่มากกว่า แต่ว่าผมอยากจะทำให้รถคันนี้มันสามารถเป็น budget แล้วก็คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับผมอยากจะทำให้ตัวอย่างว่าเอ้ยหนึ่งศูนย์ห้า ก็พอแล้วไม่ต้องไปถึง Ultegra หรอกแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็น Ultegra ได้ก็จะดีกว่านะครับผมระบบการเบรกของ Ultegra ก็จะดีกว่าแข็งแรงกว่าเบรกนิดเดียวสามารถจับได้อยู่กว่านะครับผมถ้าเทียบกับตัว หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็น้ำหนักที่ดีกว่า การเข้าเกียร์ที่เสี้ยววินาทีที่ดีกว่านะครับถ้างบถึงก็ไป Ultegra ก็ได้ แต่ว่าถ้างบกลางๆก็มาใช้ตัว หนึ่งศูนย์ห้า แค่นี้ก็เหลือกินแล้วนะครับผมตัวนี้ที่เลือกใช้ก็จะเป็นรหัสตัว อาร์ เจ็ดศูนย์สองศูนย์ ก็คือตัวไฮดรอลิกนะครับผมที่อธิบายไปตัวนี้เป็นไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้ว ข้อดีของตัวไฮดรอลิกก็คือเฟรมซ่อนสายแบบเนี้ยมันซ่อนสายเยอะนะครับผมมันหักตรงนี้แล้วมันหักตรงนี้แล้วมันก็หักตรงนี้ แล้วก็ออกไปข้างหลังนี่แหละการใช้ไฮดรอลิกในการบีบเนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect ที่สุดสำหรับท่อที่มันหักเยอะๆแบบนี้นะครับ ต่อมามาดูด้านจานกันด้านจานตัวนี้ก็เลือกใช้เป็น ห้าสิบ สามสิบสี่ จะมีขนาดขาจานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมก็มาตรฐาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ผมใช้อยู่นั่นแหละก็จะใช้สไตล์นี้นะครับผมทำไมผมถึงใช้แค่นี้เพราะว่าอันนี้คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมที่เราจะไปเที่ยวกันส่วนมากก็จะมีการขึ้นเขาปั่นทางเรียบอะไรบ้างนะครับตัว compact ตัวนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีแล้วไม่ต้องไปใหญ่นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณอยู่ภาคกลางคุณปั่นทางเรียบอะไรเฉยๆเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ใหญ่ขึ้นอย่างเช่น ห้าสิบสอง สามสิบหก นะครับผม ห้าสิบสาม สามสิบเก้า อะไรพวกนี้นะครับผมก็คุณก็สามารถเลือกในสไตล์ของคุณปั่นได้นะส่วนด้านกระโหลกตัวนี้นะครับผมด้านกระโหลกตัวนี้ค่อนข้างปวดหัวเลยเพราะว่าเป็นระบบใหม่เพราะฉะนั้นคุณต้องหากระโหลกนะครับผมตัว frameset หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ไม่แถมกระโหลกนะคุณต้องไปหาเองนะครับผมกระโหลกที่เลือกใช้ก็เป็นของ เอส ไฟว์ ครับจะมีชื่อว่าตัว บี บี แปดสามหก นะครับ มันคือกระโหลกของยุคใหม่เมื่อก่อน บี บี แปดหก มันจะเล็กแล้วคุณถ้าถ้าจะเอาไปใส่พวกแกนพวก สามสิบ นะครับผมหรือว่าแกนรับอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ หากระโหลกค่อนข้างยากแล้วก็ความหนาของลูกปืนเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อกับรองรับได้กับขาจานหลายๆแบบไม่ว่าจะเป็น SRAM ไม่ว่าจะเป็น บี บี สามสิบ อะไรก็ตามมันก็สามารถใส่ได้เขาก็เลยเลือกใช้ตัว บี บี สามแปดหก นะครับผมครับสามารถหาซื้อได้ทั่วไปให้เหมาะสมกับขาจานของคุณของผมได้เลือกของตัว เอส ไฟว์ นะครับผมทำออกมาโดยเฉพาะเลยสำหรับ บี บี แปดสามหก ตัวนี้ในราคาเพียง เก้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็ลื่นไหลใช้งานได้ดีสามารถสวมใส่ได้เลยไม่ต้องลองวงลองแหวนอะไรสักอย่างนะครับผมออกมา perfect มากเลยกับตัว r10 ตัวนี้นะครับผมไม่ได้รวมกับ frameset แยกขายนะครับผม บี บี สามแปดหก ต่อมาคือสับจานหน้าครับสับจานหน้าก็เป็นตัว อาร์ เจ็ดพัน แล้วก็ตัวสเตอร์ด้านหลังนะครับผม สิบเอ็ด สามสิบสี่ ก็ถือว่าใหญ่สุดสำหรับตัว Shimano ตอนนี้นะเพราะว่าคันนี้ชอบท่องเที่ยวเขานะครับผมเราชอบปั่นเขากันที่เชียงใหม่ดีแล้วก็แน่นอนครับผมใช้ สิบเอ็ด สามสิบสี่ อยากจะ perfect ที่สุดก็ต้องใช้ตีนผีขายาวมีรหัส จี เอส นะซึ่งจะเป็น ขายาวแบบนี้ออกแบบมาสำหรับ สิบเอ็ด สามสิบสี่ ได้ perfect มากนะครับผมคันนี้บอกไว้ก่อนเลยลองปั่นกับน้องเขาแล้วน้องเขาชอบแซงทางเขาตลอดนะครับผมเพราะว่าของผมยังเดิมๆยี่สิบแปด อยู่ยังค่อนข้างลำบากอยู่นะครับผม ต่อมาคือด้านเฟรมครับด้านเฟรมจะไม่โม้เยอะแล้วเพราะว่าคุณคุณก็รู้กันนะครับผมว่า r10 ขายดีมากคนต้องการสูงมากนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นใหม่บล็อกใหม่ geometry ใหม่ stiff สูงแล้วครับผมแล้วก็มีความพุ่งดีมากเลยปั่นสบายด้วยนะ r10 ตัวนี้ถือว่าดีนะครับผมเรื่องเฟรมคุยกันไปเยอะแล้ววันนี้เราจะมาโม้เรื่องสีกันดีกว่าเรื่องสีตัวนี้นะครับผมมันชื่อว่า Hologram Metallic นะครับผม Hologram ก็คือการทำสีแบบมีมิติแบบเนี้ยถ้าเราไปดูนะครับมันจะเขียนว่า Hologram สาม ดี นะครับผมก็คือมุมมองแต่เรามองแต่ละมุมเนี่ยมันจะคนละสีกันคุณมองฝั่งนี้มันจะกลายเป็นสีเขียวเข้มนะครับคุณมองฝั่งนี้มันจะกลายเป็นสีม่วงถ้าคุณดูไกลๆพื้นที่คึมๆมืดๆหน่อยมันจะออกเป็นสีเทามืดทั้งคันเลยเงี้ยครับผมเป็นสีที่น่าสนใจมากแล้วก็ผมขอเสริมคำว่า metallic เข้าไป metallic ก็คือการที่เป็นคล้ายๆแบบเกล็ดเพชรนะครับผมทำสีตัวนี้ขึ้นมาซึ่งสีนี้เป็นสีพิเศษค่าทำแพงมากแพงกว่าสีทั่วไปนะครับผมเพราะฉะนั้น frameset นี้ก็เลยออกมาในราคาที่ ราคารถอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย คันนี้ราคาก็เกือบ สองหมื่น แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันแพงที่สีนะก็พูดตรงๆนะครับผมแพงที่สีเป็นสีพิเศษโดดเด่นกว่าใครบนท้องถนนแน่นอนนะครับผมมันมีหลายมุมมองในการมองมากเลยนะคำถามต่อมาก็คืออะไรแถมมาใน frameset บ้างนะครับผม frameset ตัวนี้ให้มาแบบคุ้มมากเลยเพราะว่า frameset ส่วนมากจะไม่แถมแฮนด์ตัวนี้แถมแฮนด์ไปด้วยนะครับผมอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมก็จะมีตัวเฟรมแล้วก็จะมีตะเกียบนะครับผมแล้วก็เป็นชุดถ้วยคอชุดถ้วยคอเขาจะเป็นชุดถ้วยคอพิเศษนะครับผมเพราะว่าคุณต้องซ่อนสายในถ้วยคอด้วยก็จะเป็นชุดถ้วยคอพิเศษนะครับผมมี spacer ตรงนี้ให้เหมือนกับออกรถใหม่เลยนะค่อนข้างสูงนะครับไปเลือกลงได้เลยแล้วจะมีตัวล็อก star nut อยู่ตรงนี้นะครับผม top cap อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมี seat post ให้นะครับผมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ให้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมียางกันพวกกันฝุ่นกันฝนเข้าไปนะก็จะมียางตรงนี้ให้หนึ่งแผ่นแล้วก็จะมีตัวล็อกหลักอานตัวนี้ให้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยเขาให้แฮนด์คาร์บอนไฟเบอร์ซ่อนสายมาด้วยนะครับตัวนี้คุ้มมากสวยมากเลยแค่แฮนด์เฉยๆแยกขายก็หลายพันแล้วตัวนี้มาเป็น complete เดียวกันใส่เซตเดียวกันโอเคมากเลยด้านแฮนด์นะครับผมด้านแฮนด์ก็จะเป็นตัว standard ทั่วไปของ Twitter เขาจะให้แฮนด์ไซส์นี้มานะครับตัวนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็แฮนด์ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นมาตรฐานชายไทยนะครับผมก็สามารถใช้ได้หญิงไทยได้ไหมก็ กว้างนะมันถือว่าค่อนข้างกว้างแบบมาตรฐานผู้ชายนะครับผมถ้าเป็นผู้หญิงจะหาเล็กแคบกว่านี้จะทำยังไงอ่ะคุณก็สามารถไปซื้อแฮนด์อะไรของคุณก็ได้นะครับผมเพราะว่า ถ้าไม่ซ่อนสายคุณก็สามารถกลับมาใส่สายตรงนี้ได้ Twitter r10 ออกแบบมาให้หมดแล้วนะครับคุณจะใส่สายอะไรก็ได้ใส่ ดี ไอ อะไรก็ได้นะครับผม ต่อมาคือผ้าพันแฮนด์ครับ ผ้าพันแฮนด์ตัวนี้ขอเลือกสีเหลือบๆให้มันเข้ากับรถหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นของ Wisp นะ วี ไอ เอส พี นะครับผมราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท feeling ก็ดีนะ ราคาไม่แพงนะครับผมของ Wisp ตัวนี้ แล้วก็วิธีการพันก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมการพันแบบใหม่ก็คือพันบนลงล่างไม่ใช้เทปนะครับผมจะไม่เหนียวติดมือ อันนี้ก็เป็น detail เล็กๆ น้อยๆ ส่วนด้านเบาะเนี่ยผมขอไม่บอกดีกว่า ไม่แนะนำดีกว่า เพราะว่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะใครเบาะมัน คุณปั่นแล้วคุณรู้สึกชา คุณปั่นแล้วคุณรู้สึกเจ็บตูด คุณไม่สบาย คุณเปลี่ยนเบาะแล้วคุณดีขึ้น คุณเปลี่ยนเบาะแล้วคุณแย่ลงนะครับผม เรื่องเบาะให้ไปหากันเอาเอง เพราะว่า มันตูดใครตูดมันเนาะ <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะครับผมเรื่องเบาะกว่าจะหากันได้นะ ผมว่าไม่แนะนำดีกว่า คุณไปหาของคุณเองดีกว่าครับว่าเบาะคุณจะใช้อันไหน ก็จบกันไปนะครับผมราคาก็ไปพิมพ์คร่าวๆกันเอาเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะประกอบ r10 เริ่มต้นเลยเนี่ยผมอยากจะให้เริ่มต้นที่ประมาณ หกหมื่น บาทเนี่ยคุณก็จะได้จบจบละ เพราะว่าคุณจะได้ตัวเฟรมแล้วก็ตัวเบรกไฮดรอลิกแล้วก็ล้อคาร์บอนแล้วในราคา หกหมื่น บาทนะครับผมก็เลือกลงกันได้ว่าคุณงบประมาณเท่าไหร่อยากจะแต่งให้มันสุดแค่ไหนนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับผมถ้าคุณยังจะเก็บโปรเจกต์นี้ไปเรื่อยๆนะคุณมีปั่นอยู่อยากจะมีเสือหมอบดีๆสักคันนะครับผมผมแนะนำให้จองไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนตัว frameset นะหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เพราะว่าถ้าหมด แปดสิบแปด แล้วมันจะไม่มีอีกเลยนะครับผมแล้วก็คุณจะไม่ได้เฟรม Aero Disc Brake ซ่อนสายในราคาหมื่นกว่าบาทอย่างนี้อีกแล้วนะครับผมผมมีลูกค้าหลายคนนะที่ ที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยเขาค่อนข้างปั่นโหดเหมือนกันนะเขาซื้อรถจักรยาน Twitter ทั้งคันเพื่อเอาเฟรมนะครับและที่เหลือก็กองกองไว้ที่บ้านขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างเนี่ยแต่ว่าคนซื้อมาเอาเฟรมเนี่ยเยอะมาก ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่คนตั้งใจที่จะมาซื้อเฟรมเพื่อจะไปประกอบรถที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มซื้อแค่เฟรมเฉยๆแล้วที่เหลือคุณก็ไปเลือกลงเอาเองนะครับผมเป็นโอกาสที่ดีมากเลย โอเคครับ ลากันไปก่อนครับ ไงก็ขอฝากตัว r10 Limited Edition ฉลองครบรอบ แปด ปี Twitter Bike Frame นี้ไว้ด้วยนะครับผมมีน้อยมาก ๆ รีบจับจองกันนะครับผมก็ถ้าสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อใน Line แอดได้เลย หรือว่าตามใน Facebook ด้านล่างนะครับผม Line แอดคือ at sign palmbike นะครับผม at sign p a l m b i k e ติดกันเลยนะ ก็สามารถจับจองกันได้เลยครับผมลากันไปก่อนนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ